เอ้าเหลืออีกฐานนึง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่งาน UA Combine เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือพอเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีทั้งรองเท้าถุงเท้ากางเกงเสื้อแล้วก็แมสให้นะคะ นี่ก็คือหมายเลขของพลอยนะคะคือมี wristband ให้ด้วย ลืมบอกไปนะคะ ว่าวันนี้มันจะมีวัดสมรรถภาพของเราทั้งหมด 7 8 7 ฐาน ก็จะมีbench press pull up ก็คือที่เราตามตารางที่เราซ้อมมานะคะ มาดูกันว่าวันนี้พลอยจะทำได้ดีแค่ไหน ก็คืออย่างน้อยชนะใจตัวเองได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ไปดูกันเลย
นี่คือฐานที่หนึ่งนะทุกคนเนี่ยซ้อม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 นิ้วมือมาเยอะ เมื่อก่อนเล่นเกม Audition มาเยอะ Audition Audition ตอนเด็กๆ
ได้เวลา 24.21 พี่เขาบอกว่าเวลาดีมาก
เร็วอยู่นะเร็วเร็วเร็ว
มันมีแบบตอนแรกที่มันแบบมันบางอันที่กดไม่ติดที่เขาบอกว่าต้องใช้2นิ้ว
จัดไปน้อง จัดไป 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 ตีที่ <laughs> สีแดงสีแดงไว้ได้ เอาสีแดงให้ได้ โดด เออได้ได้ได้ เอาให้ได้เอาให้ได้ ได้แดงได้หนึ่งแดงหนึ่งแดง
ได้หนึ่งแดงได้หนึ่งแดง เรียกมัน 6.41
ไปเล่นต่อให้
ไป
ไป
กันดีกว่า ไปค่ะ 9.96 หนูว่าหนูตีโค้งไกล
ตีโค้งไก่เหรอ
โอเคค่ะ เราก็เล่นมาทั้งหมด 4 ฐานแล้วนะคะ ก็คือฐานแรกก็จะเป็นฐานแบบ ฝึกไหวพริบฐานที่ 2 ก็เป็น กระโดดสูง ฐานที่ 3 ก็คือวิ่งเร็วที่สุด ฐานที่ 4 ก็คือวิ่งอ้อมกรวยนะคะ เราไปดูที่ฐานที่ 5 กันเลยค่ะ ไปเลย 20 โลก่อน แล้วก็วอร์ม 22.5 โล เดี๋ยวเราจะเรียก 25 โล เพราะเราเคยทำได้ 25 โล ประมาณ จริงๆ 25 โลมันได้ 5 ทีได้ปะ แต่ว่า 27 โลพอได้ทีเดียวไง มันก็เลยแบบว่าไม่รู้จะ แต่มันก็ควรจะมาทั้งทีอะเนาะ
เรียกเท่าไหร่
25
25นะสรุปโอเคเดี๋ยวเราดูว่า25ได้กี่ครั้งนะครับวันนี้ ปึ๊บ ใส่ไปแล้ว1ลูก25นะครับวันนี้ เป็น27แล้ว
25ค่ะ ได้ 25 ตามที่ซ้อมมาเป๊ะเลย
กี่ครั้ง
ได้ 3 ครั้ง แล้วพอจะลอง 27.5 ที่พอยกได้ทีเดียวอ่ะพลอยก็ยกได้ทีเดียวเหมือนเดิม เดี๋ยวต่อไปรอบหน้าถ้ามีปีหน้าเดี๋ยว ต้องเตรียมพร้อมหนักกว่าเดิม
มีให้เลือก2อันระหว่าง sled กับอะไรนะ pull up เลือกอะไรครับ
เอา sled ก่อน
sled ก่อนเอาไป
ไปพูอัพก็ได้ค่ะก่อนจะหมดแรงเพราะว่ามันต้องใช้แรงแขนเยอะแล้วเอา
มาดูกันว่า pull up จะรอดแค่ไหน
มันไม่
3 2 1ผมจะปล่อยเก้าอี้ทันทีแล้วจับไว้ให้แน่นนะ
ลงเลยนะคะ อันนี้ก็คือได้0 point นะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถดึงได้
ค่ะ
แอบเสียใจนิดนึงที่เราพูอัพไม่ขึ้นเลย แต่จริงๆก็คือไม่ได้เกินความคาดหมาย เพราะว่าเราก็ดึงไม่ขึ้นอยู่แล้ว แต่เมื่อกี้เราก็ฮึดแล้วนะ แต่มันก็ไม่ขึ้นอยู่ดี 3 2 ไป ไป ไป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  โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็แข่งครบทั้งหมด 7 ฐานแล้ว คะแนนก็ออกมาแล้วแต่ว่าต้องรอทุกๆคนแข่งเสร็จก่อนนะคะ ว่าเราจะได้คะแนนรวมอยู่ที่อันดับเท่าไหร่เดี๋ยวรอก่อนแล้วระหว่างนี้เขาก็จะมีบัตรอาหารบัตรเครื่องดื่มให้เราไปทานได้นะคะ ก็เดี๋ยวยืดเส้นกันนิดนึงแล้วก็ไปทานอาหารกันดีกว่าค่ะแล้วก็รอผลว่าเราจะได้เที่ยวไหร่ เมื่อกี้เราจำผิดนะคะ คิดว่ามีแค่7ฐานจริงๆก็คือไปนั่งกินเวอะไรเรียบร้อยแล้วนะอิ่มแล้วออกมาเอ้าเหลืออีกฐานนึง เขาแข่งกันอยู่ค่ะ อันนี้ก็คือวิ่งจนกว่าจะหมดแรงนะคะ ก็เริ่มจากช้าแล้วก็ไปเร็วขึ้นเรื่อยๆตามสัญญานะ
เร็วนิดเดียวนิดเดียว เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ยังได้อยู่ยังได้อยู่เร็ว สุดยอด ได้เยอะแล้ว เห็น พักก่อนยืนเดินพักก่อน
ก็ ดูจากสภาพนะคะ หมดแบบหมดเลย ก็วิ่งได้ทั้งหมดถึงเลเวล7นะคะ ประมาณ pace 6ก็ถือว่าสุดยอดมาก
วิ่งไปกี่กิโลเนี่ย
ประมาณโล 1.2 โล แล้วเล่นทุกฐานมาแล้วก็อันนี้มาจบสุดท้าย ซึ่งลืมไปแล้วด้วยว่ามีกินอะไรมาไม่รู้ ดีนะออกมาทันเนี่ย จะเป็นยังไงจะได้ที่เท่าไหร่อะไปดูกันเลยค่ะ ไป และคะแนนของพลอยก็คือ 969 คะแนนค่ะ ได้ที่ 35 ของ overall นะคะ ก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วก็สนุกมากๆ แล้วก็ วันนี้มา test limit ตัวเองได้สุดๆจริงๆค่ะ เราเตรียมตัวน้อยแต่ว่าเดี๋ยวปีหน้าถ้าเขาจัดอีก เราจะเตรียมความพร้อมตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ ยังไงก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะว่าพลอยจอมฟิตรอบหน้าจะมีอะไรต้องตามไปดูค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย